โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PBD Story นะครับ ก็วันนี้นะครับผมได้ทำการประกอบเครื่องของดรีม 100นะครับ ซึ่งเป็นรถรุ่นเก่าแล้วแหละ แต่ว่าเครื่องมันนะครับ เครื่องมันก็ อุปกรณ์ข้างในนะครับ หลายๆชิ้นก็ใช้กับเวฟ100ได้นะครับ เวฟ100 U-Box เวฟ 100K หรือ เวฟ100อะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่ตัวหัวฉีดนะครับ เป็นเวฟ100รุ่นเก่าเลย โอเค ก็ ผมนึกขึ้นได้ว่า เคยทำเกียร์หลุดใช่ไหม แล้วก็เราไม่รู้ไงว่าจะต้องประกอบยังไง ด้วยความที่ว่าตอนนี้ผมก็ คือรื้อเครื่องมาก็ค่อนข้างเยอะนะครับ เครื่องตัวนี้นะ ก็จะมาสอนการประกอบนะครับ ชุดราวเกียร์นะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนนะครับทำหลุดขึ้นมานะครับ นี่ผมก็จะประกอบ ผมก็จะแยก ชิ้นไว้ทุกชิ้นเลย แต่ก็ไม่ได้แยกตัวที่ว่ามันจะ ไม่หลุดธรรมชาตินะครับ ยังไงเขาเรียกจะไม่หลุดเองโดยธรรมชาติอ่ะ คือถ้าเกิดว่า แข้ง ผ่ามาโอกาสที่จะหลุดอ่ะก็คือไม่มีนะครับ ตัวพวกเนี้ยที่ผมไม่แกะเนี่ย มันจะอยู่ของมันเลย มันจะมีตัวล็อกของมันเลย จะแกะแค่ตัวที่ว่ามันมีโอกาสหลุดนะครับ โอเค ก็ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราก็คือ หยิบตัวนี้มานะครับ จะเป็นตัวยาวนะครับ ถ้าเทียบกัน ตัวนี้จะง่ายนะครับ ตัวนี้จะง่ายมาก เราก็หานะครับว่า ชิ้นส่วนใดบ้างที่ว่า มันพอดีกับเพลาตัวนี้นะครับ เรามาหาดูตัวนี้ ไม่ได้นะครับ หลวมไปนะครับพวกนี้ก็หลวม เรา ไม่เฟกแล้วครับ มาเลยเรารู้แล้วว่าตัวไหนนะ สมมุติเรารู้แล้วว่าตัวไหน โอเค จะเป็นตัวนี้นะครับ สองตัวเนี้ยที่ ขนาดเท่ากับเพลาตัวนี้เลยใช่ไหม เราใส่แหวนเข้าไปเลยครับ ใส่แหวนเข้าไปเลย ปุ๊บใช่ไหม แล้วถามว่าจะรู้ได้ไงว่าแหวนมันอยู่ตรงไหนใช่ไหม เราคิดตามง่ายๆเลยครับว่านี่นะครับ เฟืองตัวนี้นะ เวลามันหมุนอ่ะมันจะหมุนไปทั้งเพลาใช่ไหม มันจะไม่ต้องมี มันจะไม่ต้องมีแหวนเห็นไหม มันจะมีแค่ปริ้นล็อกของมันนะครับ มันจะไปทั้งเพลามันไม่ต้องเกิดการเสียดสีกับไอ้ตัวนี้นะ แต่ ทำไมถึงด้านนี้ต้องมีแหวน เราก็มาดูครับไอ้นี้ก็คือตัวแปรของมันนะครับว่า มันจะมีแหวนหรือไม่มีหรือจะไม่มีแหวนนะมันจะมีแหวนหรือไม่มีแหวนนะครับ ก็พอเราใส่ดูใช่ไหม เห็นไหมครับตัวนี้มันจะหมุนฟรีทิ้งได้ใช่ไหม ก็เนี่ยแหวนตัวเนี้ยเพื่อช่วยลดการ สึกหรอที่ปากของปิ้นล็อกนี่มันจะ มากินกับตัวเฟืองเกียร์นะครับ ก็เท่านี้ครับเฟืองตัวนี้ ก็เสร็จแล้วครับง่ายๆโอเคก็ ถ้า ดูว่าเห็นไหมมันจะเรียงกันจากเล็ก แล้วก็ไปใหญ่นะ โอเค ตัวนี้จบแล้ว ต่อมาก็ตัวนี้นะครับ ต้องใช้ความจำนิดนึงนะว่า หยิบตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะ มันจะเป็นตัวใหญ่สุดเลย จะใส่ด้านไหนก็หลวมนะ จำไว้ว่าด้านที่ว่ามันจะต้องมีบูทนะครับตัวนี้ ถ้าไม่รู้ว่าจะใส่ด้านไหน ก็ลองดูครับลองใส่ดูมันไม่ขบนะครับด้านนี้มันไม่ขบเห็นไหม ก็ลองกลับด้านดู ก็ลองกลับด้านดูนะครับ เลื่อนขึ้นมาเห็นไหมมันขบกันได้ใช่ไหมแต่ทีนี้มันยังหลวมอยู่ เราต้องหาบูทแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปเลย มันก็จะพอดี ส่วนด้านนี้เห็นไหมที่มัน ไม่ต้องมีแหวนนะครับเพราะว่ามันมีของมันอยู่แล้วเห็นไหม มันจะมีแหวนรองกัน อะไรเขาเรียกแหวนรองครับให้มัน ลื่นอยู่แล้ว แล้วก็ใส่เข้าไปเลยใส่อย่างนี้นะ ลองประกบดูเห็นไหม ประกบได้ แล้วก็ทีนี้จะมีแหวนตัวหนึ่งนะครับเพื่อ ถามว่าแหวนนี้ไว้ทำอะไร ให้คิดง่ายๆก็เอาไว้ปิดนะครับบูทเนี่ยไม่ให้บูทมันหลุดออกมานะครับ เห็นไหมมันจะปิดหมดเลย ก็เนี่ยที่ผมบอกให้จำก็คือว่าต้องจำนะครับว่าตัวเนี้ย ชุดเนี้ยอยู่ด้านไหนนะครับ จำง่ายๆว่าชุดที่มีบูท จะอยู่ด้าน ราวสเตอร์นะครับ ด้านที่ใส่สเตอร์เสมอเลย ของเวฟร้อยนะของรุ่นอื่นก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า เสร็จแล้วครับข้างนี้เสร็จแล้ว เรามาดูกันอีกข้างหนึ่ง เห็นไหมครับ ด้วยความที่ผมบอกว่า มันจะมีปิ้นล็อกใช่ไหมปากมันก็ค่อนข้างคมนะ โอกาสที่ว่ามันจะบิดแล้วมา เสียดสีกับตัว เฟืองเกียร์เนี่ยก็อาจจะมีนะครับแต่อาจจะน้อยแต่เขาก็ทำไว้กันก่อนนะครับ นี่เช่นเดิมครับที่ผมบอกก็ต้องใส่แหวนเข้าไปก่อนนะครับ นี่ ใส่แหวนเข้าไปแล้วเห็นไหม ตัวนี้นะครับมันจะเลื่อนเข้าเลื่อนออกอย่างเดียวเห็นไหมมันจะหมุนก็มันจะหมุนไปพร้อมแกนเลย มันจะไม่มีโอกาสเสียดสีกับตัวนี้นะครับ มันจึงไม่ต้องมีแหวนรองนะครับ โอเคแต่ตอนนี้ต้องมีเพราะว่า นี่ครับเห็นไหม ฟันที่จะต้องขบกับของมันนะครับ มันจะเป็นตัวที่หมุนฟรีได้นะครับ เพื่อลดการสึกหรอนะครับเลยต้องมีแหวนตัวนี้ให้จำไว้นะครับ ทุกๆเกียร์ที่มีการหมุนอย่างนี้นะ สมควรจะต้องมีแหวนตัวนี้นะครับ ให้จำไว้แค่นี้เลย เหมือนกันครับเห็นไหม เฟืองตัวนี้มันหมุนใช่ไหมก็ต้องมี ประกบสองข้างเลยเพราะมันหมุนไง เพราะมันหมุนฟรี เสร็จทีนี้ ตัวนี้ครับ นี่ตัวนี้ งงใช่ไหมว่ามันเป็นตัวไหน มันก็จะเป็นตัวนี้ครับที่มันติดอยู่ด้วยกันเนี่ยจะเป็นตัวที่ว่ากัน เวลาเข้าเกียร์สี่แล้วมันจะไม่ กลับไปเกียร์ว่างนะครับตัวเนี้ยแต่ผมทำการแกะออกหมดแล้วจะประกอบให้ดูเลยว่าวิธีการประกอบมันประกอบยังไงนะครับ เนี่ยครับเห็นไหม มาตรงนี้ไหมจะมีแหวนตรงนี้ใช่ไหม เพราะตัวนี้มันหมุนได้แต่ตัวนี้เห็นไหมสังเกตไหมมันจะเป็นร่องนะครับ มันจะหมุนไม่ได้นะครับ มันจะหมุนไปพร้อมเพลาเลยเห็นไหม แล้วทีนี้ ให้จำไว้เหมือนกันนะว่า ด้านเรียบๆเนี่ย ให้หันลงไปที่เกียร์เลย แล้วทีนี้เทคนิคการประกอบตัวนี้นะครับถ้าหลุดง่ายๆเลย ให้ใส่ไอ้นี้ก่อนนะครับ ใส่เข้าไปให้มันอยู่ในร่องข้างล่างนะครับ ร่องตรงนี้เลยมันจะมีร่องอยู่ ใส่ไปปุ๊บใช่ไหมเนี่ยมันจะมีร่อง เราใส่แหวนตัวนี้นะครับ ใส่แหวนตัวนี้ไว้ ปุ๊บใช่ไหม แล้วก็งัดอันนี้ขึ้นมานิดนึง เขี่ยขึ้นมานิดนึง ให้ตัวนี้นะครับ มันขึ้นมาเกยกับแหวนข้างบนเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย แล้วจำให้ดีนะครับว่าตัวนี้นะครับ ด้านที่มี การขุดหลุมไว้นะครับ ให้หงายขึ้นอย่างนี้นะ แล้วก็ สอดเข้าไปเลยครับ ในสปริง สอดไปในสปริงนะ ปุ๊บแล้วก็เราก็กดเข้าไปเลยครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ เสร็จเรียบร้อย การประกอบเห็นไหม เข้าง่ายมากเลย เนี่ยครับให้จำไว้แค่นี้ เนี่ย นี่เห็นไหม แล้วสมมุติถ้าเพื่อนๆคนไหนถามว่าแล้วพี่ครับพี่จะรู้ได้ไงว่า เนี่ยสองอันเนี่ย มันจะอยู่ก่อนอยู่หลังนะ ก็ให้เราดูเลยนะครับว่าเวลาประกอบนะครับ ให้เราจำไว้เลยว่าเกียร์นะครับมันจะเรียงจาก ฟันใหญ่ไปฟันเล็กนะครับของเวฟร้อยนะของรุ่นอื่นผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เนี่ยครับเห็นไหมพอเราจะ หาใช่ไหมเราก็จะหา ขนาดที่มันเล็กกว่าตัวเนี้ย ตัวไหนดี จะเป็นตัวนี้ก็ไม่ได้เพราะตัวนี้ มันเล็กกว่าตัวนี้นะครับ มันเล็กกว่าตัวนี้นะครับเราก็ต้องหาตัวเนี้ย มาใส่เข้าไปเห็นไหม ใส่เข้าไปปุ๊บ ใส่อย่างนี้ แล้วก็ใส่อย่างนี้ แล้วก็จบด้วยไอ้นี้ เท่านี้ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็เนี่ยครับ เฟืองสองเฟืองนี้ก็จะขบกันนะครับ อย่างนี้เลย เนี่ยครับให้หาเลยนะครับว่า ฟันไหนจากใหญ่ไปเล็กเล็กไปใหญ่เงี้ยหาดู ของเวฟร้อยนะครับย้ำว่าเฉพาะเวฟร้อยนะครับผมไม่รู้ว่ารถรุ่นอื่นจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับก็ น่าจะ ไม่มีอะไรแล้วแหละก็นั่นแหละประกบใช่ไหม แนะนำนะครับอีกอย่างหนึ่งการประกบ เข้าไปนะครับ ให้ใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะใส่ไปกับกระปุกเกียร์นะครับ ใส่ไปเลยใส่ลงไปเลยปึ๊บใช่ไหม แล้วก็ค่อยใส่ตัวนี้ตามหลังไปมันจะเข้าง่ายนะครับ มันจะง่ายมันจะสะดวกกว่ามันจะง่ายกว่าครับแต่ถ้าใครจะทำแบบใส่ไปทั้งราวทั้งชุดเลยก็ได้นะครับ โอเคครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ คงจะจบไว้เพียงเท่านี้ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับถ้าเพื่อนๆชอบ แล้วก็ คลิปหน้าอาจจะมีอะไรดีๆแบบนี้มานำเสนอให้ชมอีก ก็โอเคครับก็วันนี้ จบคลิปไว้เท่านี้พอนะครับ สวัสดีครับ